อยากกินข้าวหรูๆที่ใส่จานแต่อยากกินข้าวข้างทางกับคนที่รู้ใจครับ กินข้าวเขาบอกว่าต้องใส่จานครับถ้าอยากรักนานๆต้องใส่ใจ ไว้ใจได้กาบอลคู่นี้ศิริวัฒน์เทวีโอ้โหพาคินยังได้ครับสองลม พาคินสอนเสือครับเป็นผู้รักษาประตูที่ผ่านยากอีกคนหนึ่ง เกมนี้ก็ถือว่าเกมบีบแล้วครับ ยังเสมอกันอยู่
มาดูครับ
เกมที่บอกได้คำเดียวแล้วครับว่า
คู่ต่อไปครับ
สิ่งสร้างสรรค์
สองลมซ็อกเกอร์สคูลครับเจอกับสิริมาเทวีครับรุ่น13
โอกาสนาทีทอง
ปี
เกมนี้ต้องดูเลยครับว่าใจสั่งมาลุย ใจสั่งมาลุย น้ำมนต์ครับ เอาเลยครับมาเติมมา โอ้โห สุดยอดเรื่องของเกมการแข่งขัน ใจสั่งมาพายุดักไว้ได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับพีพีโอ้ศิริมาเทวีมาดีขึ้นหนึ่งครับยังไม่ได้ครับโอ้โห ศิริมาเทวี
เอาไม่เกิดจักรยานอากาศแบบเลยเนี่ย มาหานี่ก็หากันเนี่ย นอนที่รู้สองคนเลย
เอาละครับจังหวะลุยมาแตะมายังไม่ผ่านครับยังไม่ผ่านครับโอ้โห เวลานี้มากรนรินทร์สองลมโดนโต้กลับอีกครั้งหนึ่งครับโอ้พีพีมาติดเซฟของภาคินครับ ศิริวัฒน์เทวีผู้สินเป่าหวีดหมดเวลานะครับ
หมดเวลานะครับนะ
ยัง 0-0คิดถึงไม่แพ้
คลิปนี้นี่ผมได้บันทึก
คิดถึงไม่ชนะ คิดถึงเสมอ
ช่วงท้ายเกมนะฮะครึ่งแรก
โอ้โหว่ากันว่าครับ
เสมอกัน 0-0ครับเดี๋ยวเราไปดู
นี่คือสุดยอด
กันในครึ่งหลังครับ
หนึ่งในกำลังใจครับ วันนี้อากาศอาจจะร้อนไป